ชี้ชะตาศิลปินสาวน้อย อยู่หรือไป ใครบ้าง หลังบอสโจยมนินทร์ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นนะบ่าวโจ้
วันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็คุยสายกับทางสาวไอช่องมักหมอลำนิวนะครับ วันนี้เรามีข่าวด่วนนะครับสาวไอ
ใช่บ่าวโจ้ ก็คือด่วนมากเลย พอเห็นแล้วก็คือ เอ๊ะ อะไรเนาะ
ใช่ครับ เห็นบอสโจ ยมนินทร์นะครับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ ว่าเหมือนมีจะแว่วๆมาหรือได้ยินอะไรมาว่ามีศิลปินเตรียมจะย้ายวงเหรอ ศิลปินโตนฮ้านติ ผู้ใดล่ะ อะไรขึ้น สาวไอ เกิดอะไรขึ้น
อย่าง
พอถึงก่อนว่า การขึ้นลงของศิลปินนะครับ การขึ้นลงของศิลปินเนี่ย หลังจากจบฤดูกาลถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นศิลปินที่เพิ่นบ่ได้มีสัญญากับทางวงนะครับ เพิ่นก็อาจย้ายวงได้ แล้วก็อาจย้ายงานของอื่นได้ หรือปรับเปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนอาชีพได้ แต่ว่าการที่จะไปจะลาจะมาก็ต้องได้ลากับทางหัวหน้าวงเพิ่นก่อน ต่อให้บ่มีสัญญานะครับ แต่ก็ต้องอยู่ให้จนจบฤดูกาล เหมือนกับเอิ้นว่าจบงาน เฮ็ดงานจนเสร็จสิ้นนั่นเองครับ แต่ที่นี่ในศิลปินที่มีสัญญาก็ต้องเบิ่งกันไปนะครับ ว่าจะเซ็นสัญญากี่ปี แต่ว่าสัญญาของศิลปินนะครับ กับทางวงเนี่ย เพิ่นต้องให้เฮาอ่านก่อนแล้วว่าสัญญา 1 ปี 5 ปี 7 ปีจ้ะ เขาเอิ้นว่าตกลงบ่ เฮาพอใจบ่ในรายละเอียดสัญญา ถ้าแม่นเฮาบ่พอใจ เฮารู้สึกว่ามัน เขาเอิ้นว่าเสียเปรียบนู่นนี่นั่นจั่งซี้ เฮาบ่เซ็นก็ได้ เพิ่นบ่ได้บังคับ แต่ที่นี่พอเซ็นแล้วสัญญาตรงนี้จะต้อง เขาเอิ้นว่าอยู่ค้ำคุณไว้นะ คุณจะต้องอยู่จนจบสัญญา ถ้าการฉีกสัญญาเนี่ย หรือว่าการอยู่ลาออกก่อนที่จะเบิดสัญญาเนี่ย เท่ากับการเสียค่าปรับนู่นนี่นั่นตามรายละเอียดในสัญญา เนี่ยแหละพี่น้องครับ แต่ที่นี่คำว่าศิลปินโตนฮ้านคือหยัง ศิลปินโตนฮ้านคือศิลปินที่ลาออกกลางคัน ยังบ่จบงาน ไปสิสาวไอเพิ่นคือจะนั่งรถทัวร์ไปกะ
จ้ะ
โดดลงกลางรถ โดดลงกลางทางสิแหม ไปทางเลยเฮาลงก่อน นั่นล่ะพี่น้องครับ
เออ แล้วเรื่องนี้นะ บอกเลยว่ามันเกิดขึ้นกับทุกวง เกิดกับทุกคนในวงการหมอลำ ไม่ว่าจะเป็นวงไหนต้องเจอเรื่องนี้ ต้องมีศิลปินในวงสักคนนะคะ พระเอกนางเอกโตนฮ้าน ยิ่งพระเอกนางเอกเนี่ยคือผลกระทบเยอะมากใช่ไหมบ่าวโจ้
ครับผม
เออ แล้ววันนี้เนี่ย บอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้โพสต์หลายโพสต์
ครับ
เราก็เอ๊ะ คือยังไง ส่อไปในทิศทางไหน มีศิลปินคนไหนส่อแววจะโตนฮ้านหรือเป็นแค่ข่าวลือ
ครับ
เพราะเราเห็นบอสโจโพสต์เอาไว้แบบนี้ อ่ะ ทุกคนวิเคราะห์ไปพร้อมสาวไอนะ ซึ่งบอส จ๋า
เรามาดูโพสต์ของบอสโจเลยดีกว่า เพราะว่ามีหลายโพสต์มากเลยนะ
จ้ะ เออ โพสต์
โพสต์แรกนะครับ
จ้ะ
ที่แล้วเนาะ ที่บอกว่าปลงเนี่ย สาวไอลองอ่านให้ฟังสิ
โพสต์แรกเนี่ยบอสโจโพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า ข้อยเซาตื่นเต้นนำแล้วล่ะ วงการหมอลำแต่ละปีคนนั่นจะย้ายวง คนนี้จะย้ายไปหม่องหั้นหม่องนี้ ข้อยผ่านมาเบิดแล้วล่ะ เวทีเครื่องเสียงกะย้าย ไมค์อัดแผ่นเดียวอยู่บ้านกะยังบ่มี ข้อยกะผ่านมาคักล่ะ ไผสิย้ายไปไส วงใดข้อยเซาตื่นเต้นนำแล้วล่ะ ว่าแต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่นำพ่อ นางกะเว้าตลอดเด้ล่ะ บ่ไปไสดอก สู้นำพ่อนี่ล่ะ นางมีทุกมื้อนี้ย้อนพ่อ ย้อนวง พ่อกับวงกะปังไปนำกัน พลังนางกะยู้ส่ง พลังวงกะดันขึ้น บุญวาสนาเกื้อกูลหนุนค้ำนำส่งกันไปปังๆ
ครับผม
จ้ะ
นี่แหละเนาะ แต่กะถือว่าดีใจนำบอสโจนะครับ ที่มีลูกสาวเนี่ย เอาเว้าคำนี้แล้วน้องเว้าตลอดเลยนะ น้องพูดตลอดเลยว่าน้องสิบ่ถิ่มพ่อ
แม่น
น้องสิบ่ถิ่มพ่อโจ น้องสิอยู่นี่แหละ น้องสิบ่ไปไส
สิอยู่นำพ่อ
ครับ
จนกว่าพ่อสิไล่ คำนี้ได้ยินดูดูจ้ะพี่น้อง
ครับผม แล้วบอสโจก็ได้ย้องลูกสาวพร้อมเด้ว่า นี่ว่านางมีทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนพ่อ แล้วก็ย้อนวงพ่อ เดี๋ยวนะ ย้อนวงพ่อ กับปังไปนำกัน นำพลังนาง กับยู้ส่ง พลังกะดันขึ้นเนี่ย ว่าประมาณว่า บุญพาวาสนาส่ง
แม่น บ่ลืมบุญคุณคนนำ
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เอ้า ยังไง
ทีนี้นะ พอเอาโพสต์แรกก่อนนะ บ่าวโจ้ พอบอสโจโพสต์มาแบบเนี้ย มันก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนหมอลำ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง เข้าไปถล่มคอมเมนต์
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องมีอะเนาะ เรื่องของแบบว่าใครคอมเมนต์ยังไงบ้าง เราก็เห็นว่า
เอาอย่างนี้ก่อน
จ้ะ
ผู้บริหารหมอลำวงต่างๆ เริ่มเคลื่อนไหว อย่างคุณแม่นกน้อยอุไรพร ก็บอกว่าอดสว่าแน่ว่าซั่น เพราะบอสโจก็บอกว่า อีแม่มาแล้วเนาะแม่ ศิลปินเวียนว่ายตายเกิดเก่าไปใหม่มาเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาวัฏจักรของหมอลำ แต่สิ่งที่ยืนหยัดนั่นก็คือองค์กรครับ และกะมีพ่อวีรพงษ์ครับ วีรพงษ์ วงศ์ศิลป์บอกว่า แม่นความเจ้าถูก แม่นความเจ้าลูก ถูกต้องเลย พ่อวีรพงษ์ว่าจังซี่ครับ มีผู้ใดอีกแน่ หัวหน้าวงเลย
กำลังไล่ดูผู้บริหารเนาะ มีผู้บริหารไผแน่ แต่ว่าศิลปินในวงเนี่ยหลายคัก
ศิลปินมีใครบ้างที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
อ๋อมแอม
อ่าฮะ
ป๋อมแปม
ครับ น้องอ๋อมแอมบอกว่าอยู่ด้วยครับ แสดงว่าคืออ๋อมแอมก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่า ยังอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ แล้วก็มีพี่หมิว รัชดาพร
บอกว่าอยู่ด้วยครับ
ป๋อมแปม อติพร
ครับ ป๋อมแปมบอกว่าอยู่นำพ่อนี่ละจ้า ครับ
แล้วใครอีก รู้สึกว่าเห็นน้องเจ๋งเป้งนะ
ใช่ไหม
เห็นแวบๆ เจ๋งเป้งแวบ
ๆ อยู่เยอะมาก
เออ เพราะว่าคือคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะคะ สำหรับโพสต์นี้ของบอสโจ โยมานินทร์ ครับ ซึ่ง อ่ะ ศิลปินที่เข้ามาคอมเมนต์ ก็อาจจะเป็นเครื่องหมายยืนยันแล้วล่ะ ว่าศิลปินที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ายังอยู่เนี่ย ยังอยู่กับสาวน้อยนะ ทั้งฤดูกาลนี้และฤดูกาลหน้า บ่าวโจ้
อือหือ ก็อ่ะ ต่อมาอีกโพสต์หนึ่งเนาะ อีกโพสต์หนึ่งต่อมานะครับ อีกโพสต์หนึ่งต่อมาเนี่ย บอสโจก็บอกว่า ศิลปินเวียนว่ายตายเกิด ไปใหม่มาเป็นเรื่องธรรมดาของวัฏจักร แต่สิ่งที่ยืนหยัดนั่นก็คือองค์กรครับ แล้วก็ถูกแชร์ออกไปเยอะแยะเหมือนกันนะ แล้วก็มีศิลปินหลายๆ คนเหมือนกันเข้ามาคอมเมนต์นะครับผม แล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก ตัวที่อีกหนึ่งโพสต์กันดีกว่าสาวอาย โพสต์ที่พื้นหลังสีออกครีมๆ หน่อยอ่ะ
รักและเชิดชูองค์กร ศรัทธาคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม นี่ มารัวๆ แบบนี้แสดงว่า ต้องมีอีหยังหรือเปล่า
อันนี้คือเราก็แค่สงสัยเนาะ บ่าวโจ้ว่า
มีคนที่เตรียมจะโตนฮ้านหรอ
อันนี้คือเราแค่คิดเนาะว่าอาจจะมีศิลปินที่กำลังจะลง ไม่รู้ว่าลงแบบถูกต้องหรือว่าโตนฮ้านอย่างที่เราว่ากันเนาะ บ่าวโจ้เนาะ อันนี้เราแค่สงสัย เราไม่รู้ แต่ว่าเราก็อาจจะสังเกตว่าใครนะที่ยังไม่มีเข้ามาคอมเมนต์บ้างเนาะ อันนี้ก็คือแค่คิดไปว่า คนที่ยังไม่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย เอ๊ะ ยังไง หรือว่ายังไม่คอมเมนต์
ครับ
หรือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าจะไปแล้ว อันนี้คือสงสัย